สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เริ่มต้นกันที่ตกกระจายหมดเลยนะฮะ โอ้โห ไม่รู้ว่า เฟซของแอดมินเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ เปิดมานี่หน้าเห็นแต่ เพจสีแดง เพจสีแดงนะฮะ ไฟลุกไหม้ไปทั้งเพจเลยนะฮะ จากเป็ดแดงเป็นเป็ดย่างนะฮะ โอ้โห มิลาน ย่ำเละเลยนะฮะ สี่ประตูต่อสอง เห็นหลายเพจนะฮะ ก็บอกกันว่าแค่เป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะ อย่าเพิ่งล้อกันเลยนะฮะ ทีมพี่ๆเขาอะซื้อนักเตะมีแต่ระดับท็อปๆเลยนะฮะ ไหนจะค่าตัวถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์นะฮะ ไหนจะค่าตัว เก้าสิบหก ล้านปอนด์นะฮะ โอ้โห เสริมมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นนะฮะ แต่ดันไปแพ้เอซีมิลาน สี่ประตูต่อสอง ทำใจยากจริงๆนะ โอ้โห เห็นหลายเพจหลายคนเขาก็ ซ้ำเติมเลยก็ ล้อเลียนพี่ๆเขามากเลยนะ ทีมพี่ๆมากเลยนะฮะ แต่สำหรับแอดแล้วแอดเป็นคนไม่ใช่คนอย่างนั้นนะฮะ ไม่ใช่คนที่จะ ใครล้มแล้วจะไปซ้ำอย่างเงี้ย แอดไม่ทำนะฮะ เพราะว่าเกมฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะนะฮะ ถ้ามีแพ้เราก็ให้กำลังใจเขานะฮะ แค่แค่สี่สองนะฮะ จะไป ซ้ำเติมเขาทำไมนะฮะ แมนยูเราถึงจะ เสมอศูนย์ศูนย์ เขาจะล้อก็สร้างเขานะฮะ แต่ทางที่เรานี่ เขาแพ้ไปสองประตูต่อสี่นี่ ผมไม่ล้อเลยแม้แต่คำเดียวจริงๆฮะ โอ้ย พี่ก็ สงสัยเป็ดแดงคงมาแบบ ลองทีมมั้งฮะ เขาลองทีมฮะ พี่ๆเขาทีมโหดอยู่แล้ว เขาแค่ลองทีมฮะ แค่นัดแรกเอง อย่าเพิ่งไป ซ้ำเติมพี่เขามากนะฮะ เขาว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ โอ้ย จังไดกะเอาใจช่วยเด้อ ลิเวอร์พูล ขอให้เจ้ากลับมาให้ได้ จังได๋เราสิเจอกันอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่นะฮะ จังไดก็เจอกันกับไฟเต็มที่นะฮะ สำหรับแฟนบอลของเฮาก็ หากได้เบิ่งเกมม่วนๆมันๆแลกกันสนุกๆนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรฮะ ส่วนว่าเย้ยกันไปเย้ยกันมาก็ถือว่าเป็นสีสันฮะ แต่สุดไปเย้ยกันหลายนะฮะ เดี๋ยวมื้ออื่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่อยเจอกับเวสต์แฮมนี่ คือสิมันเนาะ คือสิมันเนาะ <laughs> มื้อนี้ตอนเย้ยขอเย้ยไว้ก่อนครับ พรุ่งนี้ถ้าเสียจังได๋ล่ะค่อยว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงเวลาที่มีความสุขก็เก็บมันเอาไว้ก่อนนะฮะ สนุกสุขกันให้เต็มที่ก่อน เห็นหลายเพจเขาเย้ยกันนี่โอ้โห เห็นเขาถามนะฮะถามไปทางทางพี่พี่พี่ๆเขาเนาะฮะ ถามว่าท่านนี่คือเกมทดลองระบบนะฮะขอถามแรงๆหน่อยได้ไหม ว่าระบบที่ว่าไส้ระบบ หลับในสิเปล่าครับโอ้โหตรงนี้ก็มี หงแดงวันนี้ ไม่ได้แค่แดงนะฮะ แต่มันไหม้ไปทั้งตัวเลย <laughs> เป็นหงดำนะฮะถูกเผาเครื่องไปสี่สองโอ้โหเป็ดโดนย่างนะฮะมิลานบุกถล่มคาเครื่อง สี่ประตูต่อสองบอกเวสต์แฮมให้เตรียมน้ำตา ไว้ล้างตาพรุ่งนี้โดนผีหลอนทั้งเกมแน่ว้าย <laughs> มินนี่คือว่า มั่นใจแท้เนาะ <laughs> อาจจะไหนก็ถือเป็นสีสันของกีฬานะฮะฝาก จะได้ก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เด้อฮะบ่ว่าจะเป็นแฟนผีหรือแฟนหงส์ฮะ เฮาก็เป็นแฟนบอลคือกันฮะแฟนพิมพ์มาดินนำกันได้ฮะ งามแพ้มันก็มีแพ้มีชนะเนาะ ที่ข่าวต่อมานะฮะมาดูภาพบรรยากาศของการ ซ้อมนะฮะของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ซึ่ง จะเป็นเกมแรกที่เอมเบอร์โมจะได้ลงเป็นตัวจริงนะฮะหลังจากยืดเยื้อดิวมาซะนานแสนนานนะฮะ ซึ่งได้สมใจทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแล้วก็ พรุ่งนี้เวลาหก นาฬิกานะฮะหกโมงเช้านะฮะจะได้มีเกมอุ่นเครื่อง กับทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ ที่สนาม เมทไลฟ์สเตเดียมนะฮะที่สหรัฐอเมริกานะฮะโอ้โหเอาใจช่วยเอาใจช่วย ขอให้เด่นกันมวลมันๆนะฮะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าเต็มที่ฮะ ซึ่งภาพการซ้อมก็เป็นระยะคึกคักมากเลยนะฮะซึ่งแต่ละคนก็ ดูขมักเขม้นขึงขังมากเลยนะฮะ เพราะว่าสงสัยอาจจะมีกำลังใจจากที่เห็น ทีมพี่ๆเขาแพ้ไปสองประตูต่อสี่มั้งฮะ เลยเติมกำลังใจนะฮะทำให้ ซ้อมขมักเขม้นขึ้นมากเลยนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะฮะ จะไหนก็ขอให้ชนะเด้อถ้าบ่ชนะนี่ โดนพี่ๆเขาล่อแน่นอนล่อแน่นอน <laughs> และอีกข่าวต่อมานะฮะโอ้โหน่าจะเป็นข่าว ข่าวไม่จริงมั้งฮะแมนยูคงไม่เอาหรอกนะฮะ ถ้าจะไปเอาอีซักนี่นะฮะ กองหน้าของนิวคาสเซิลนี่โอ้โห เห็นว่าทางนิวคาสเซิลนี่ ตั้งค่าตัวไปสูงมากเลยนะฮะจะได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านปอนด์เลยนะฮะค่าตัวของอีซักนะฮะ โอ้ ถ้าหากว่าเอากานาโซ บวกกับเงินสัก หกสิบเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นี่ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงฮะ เอาไหมฮะ ถ้าหากว่าเอากานาโซนะฮะ กานาโซนี่ถ้าประเมินราคาไว้ที่สักหกสิบล้านนะฮะ บวกกับอีกเจ็ดสิบหรือแปดสิบล้านปอนด์นี่ ก็แลกอิชานี่โอ้โห ถ้าหากว่าซื้อมาได้นี่ก็กองหน้าก็บ่ต้องห่วงนะฮะ ประตูนี่เป็นประตูแน่นอนฮะ ยิงคมมากสำหรับอิชานะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ อิชาเขาก็เรียกค่าหน่วยค่าเหนื่อยนี่สูงมากเลยนะฮะ ถึงระดับ สามแสนปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะฮะ ถ้าเรื่องให้ก็ให้ได้อยู่นะฮะถ้ามันอยู่นะฮะ แต่สำหรับแอปคิดว่าดีลนี้มันค่อนข้างจะยากนิดนึงฮะ เพราะว่า นักเตะก็อยากเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วย แล้วก็ ค่าโตก็สูงด้วยนะฮะ ค่าเหนื่อยนี่หลักสามแสนปอนด์นี่มันอยู่คงจะ น่าจะถอยเลยนะฮะ เพราะไม่อยาก ทำให้ค่าเหนื่อยสูงนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ฝากขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาด้วยนะฮะ และผ่านทางมาด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ กับแฟนบอลตัวเล็กๆด้วยกันนะฮะ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับทีมที่เรารักไปด้วยกันนะฮะ ไม่ว่าจะ แพ้หรือชนะเราก็ เชียร์และก็ให้กำลังใจกันอยู่เสมอนะฮะ และก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วย และขอความเห็นใจกับทางเพื่อนๆแฟนๆฟุตบอลทุกคนด้วยนะฮะ กด Subscribe ให้ด้วย เพราะช่องแอดกำลังช่องใหม่ แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนสีสัน ของข่าวข่าวและก็ความ คิดใหม่ๆกันนะฮะ และขอตัวไปก่อน